กระจับเมืองเหน่อนะครับ วันนี้มาเก็บนะครับต้นพันธุ์กระจับ4ออเดอร์นะครับ ส่งตามนี้นะครับจำนวนทั้งหมด 80 ต้นนะครับ มาดูผลงานกัน มาดูต้นพันธุ์กระจับก่อนดีกว่านะครับ ต้นพันธุ์กระจับ ไซส์ที่เราขายนะครับ เท่าๆฝ่ามือแบบนี้นะครับ ใบสวยๆครับใบใหญ่มาก แล้วก็ขอบใบเป็นรูปใบเลื่อยแบบนี้นะครับ เอามือลูบๆดูเลยนะครับมันเหมือนหนามก็จริงนะครับ แต่ว่ามันไม่แหลมนะครับ นิ่มมาก ด้านหลังลำต้น ก้านพองน้ำแบบนี้นะครับ พองน้ำเพราะว่าเราปลูกที่น้ำตื้นนะครับ เราปลูกในคูน้ำลึกแค่ 1-2 เมตรนะครับ ก้านจะพองน้ำแบบนี้ แต่ถ้าเราปลูกในสระน้ำลึกก้านจะเรียวขึ้นมาแบบนี้ไม่พองน้ำนะครับ ต่างกันแค่นี้ แล้วก็รากฝอยนะครับ มีความคล้ายคลึงกับสาหร่ายเห็นไหม ฟูๆนะครับ สวยงาม อันนี้คือฝักกระจับนะครับยังไม่แก่นะครับ ฝักเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับเขาอ่อน อันนี้ก็ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ แต่ว่ายังไม่แก่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าแก่ฝักจะมีสีน้ำตาลเข้มนะครับเขาแข็ง มาดูออเดอร์สุดท้ายนะครับ เป็นต้นกระจับแก้วนะครับ ลูกค้าสั่งมากระจับแก้วเป็นพืชไม้ประดับนะครับ ไม้น้ำประดับ ต้นรูปร่างแบบนี้นะครับ ต้นเล็กๆนะครับ ใบเป็นรูปสามเหลี่ยมโค้งๆนี้ ก้านเรียวๆนะครับ กระจับแก้วเราไม่มีฝักนะครับ มีแค่ดอกนะครับ ซึ่งมีดอกสีเหลืองสวยงามนะครับ สามารถ เอาไปปลูกในอ่างปลาเล็กๆนะครับ หน้าบ้านได้เลย อันนี้มีดอกเห็นปะ ดอกจะขึ้นอยู่ใต้นะครับ ใต้ยอด แล้วก็จะชูขึ้นมาเหนือน้ำนะครับ แซมขึ้นมาบริเวณแถวๆใบนี้นะครับ ดอกสีเหลือง หากต้องการต้นพันธุ์กระจับไปปลูกนะครับ เราปักตะกร้าไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยครับ